มีคนเคยบอกไว้นะครับว่าเรื่องราวความน่ากลัวสยองขวัญมันสามารถเกิดได้กับทุกคนและเกิดได้กับทุกที่เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีครับว่าเรื่องราวแบบนี้มันมีอยู่ทุกที่จริงๆประสบการณ์ในวันนี้ถูกส่งมาจากเพื่อนคนหนึ่งภายในช่องครับเธอได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆในตอนที่เธอได้มีโอกาสเข้าไปทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งใครจะไปคิดนะครับว่าร้านอาหารที่มีผู้คนมากมายเข้าไปใช้บริการจะมีเรื่องราวหลอนๆซ่อนอยู่ที่ด้านหลังร้านด้วยแค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้กันหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับอีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณฟ้าครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบสิบปีที่ผ่านมา คุณฟ้าได้เล่าให้ฟังว่าย้อนหลังกลับไปในตอนนั้นเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ ยี่สิบห้า ปีครับเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน เธอพยายามทำงานหาเงินและส่งเสียตัวเองเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็ก ประสบการณ์สุดหลอนในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่เธอเรียนมหาลัยใกล้จะจบแล้วครับ ทำให้มีความจำเป็นต้องใช้เงินเยอะมากๆเธอเลยพยายามทำงานทุกอย่างที่พอจะทำได้ ไม่ว่าใครจะจ้างเธอไปทำอะไรเธอก็จะไปทำทั้งหมดเลยครับเป็นคนที่ไม่เกี่ยงงานแต่หนึ่งงานที่เธอรู้สึกรักและชอบทำมันมากๆก็คืองานเกี่ยวกับการทำอาหารเพราะว่าตัวของคุณฟ้าเองมีความฝันครับที่อยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองในอนาคต เธอจึงพยายามหาประสบการณ์จากการทำงานในร้านอาหารต่างๆเปลี่ยนร้านเปลี่ยนประเภทของอาหารไปเรื่อยๆ ซึ่งตั้งแต่ที่เธอพยายามทำมาเธอก็ยังไม่เจองานที่เหมาะสมกับตัวเธอเองเลยครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนสนิทของเธอได้บอกกับเธอว่ามีร้านอาหารแห่งหนึ่งกำลังเปิดรับสมัครผู้ช่วยในครัวอยู่และรายได้ดีให้ค่าตอบแทนสูงมากๆสาเหตุก็เป็นเพราะว่างานที่ทำนั้นเป็นงานที่นอกเหนือจากการทำงานตามปกติครับต้องทำงานตั้งแต่ช่วงหัวค่ำยาวไปจนถึงกลางดึก ที่ทางร้านต้องการคนเพิ่มก็เป็นเพราะคุณป้าเจ้าของร้านท่านอายุมากแล้ว ด้วยความที่ร้านเปิดตั้งแต่เช้ายันมืดทำให้หลังจากที่ปิดร้านคุณป้าไม่มีแรงเตรียมของต่อครับแกเลยอยากได้คนมาทำตรงนี้แทน เมื่อได้ยินแบบนั้นทำให้คุณฟ้าตอบตกลงที่จะทำงานในทันที เธอรู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสนี้มากๆเพราะว่าเธอเคยได้ยินชื่อเสียงของร้านนี้มาก่อนว่าเป็นร้านอาหารที่ใหญ่มีอาหารอร่อยและมีบรรยากาศที่ดีมากๆแถมยังจะได้เรียนรู้การทำอาหารจากคุณป้าเจ้าของร้านผู้ที่มีประสบการณ์มายาวนานมากกว่าสามสิบปีเวลาผ่านไปไม่กี่วันคุณฟ้าก็เข้าไปเริ่มงานที่ร้าน เธอได้รับหน้าที่เป็นพนักงานเตรียมของในครัวครับงานหลักของเธอก็คือหั่นผักเตรียมวัตถุดิบและทำความสะอาดห้องครัว ห้องครัวของร้านนี้มีขนาดใหญ่โตกว่าที่เธอเคยเห็นในร้านอื่นๆมีโต๊ะยาวสำหรับเตรียมอาหารเตาแก๊สหลายเตาและอ่างล้างจานขนาดใหญ่ มีชั้นวางของที่เต็มไปด้วยเครื่องครัว ซึ่งบางชิ้นดูเหมือนจะถูกใช้งานมานานมากกว่าสิบปี ตอนที่เข้าไปที่ครัวครั้งแรกคุณฟ้ารู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ทำงานในครัวแห่งนี้สถานที่ที่ดูอบอุ่นและมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แต่หลังจากที่เธอใช้เวลาอยู่ในร้านได้สักพักเธอก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับร้านนี้ครับ ยิ่งผ่านเวลาไปนานๆเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป พนักงานในร้านทุกคนก็ดูเหมือนจะกังวลมากขึ้น ทุกคนไม่กล้าเดินไปไหนต่อไหนคนเดียวจะเดินไปหยิบของหรือว่าไปเข้าห้องน้ำก็ต้องหาเพื่อนไปด้วยกันอยู่ตลอด ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกที่คุณฟ้ารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยครับ แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนไม่สนใจเรื่องพวกนี้เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องสางเพราะเธอเชื่อว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันและอธิบายได้ตามหลักของวิทยาศาสตร์คุณฟ้าเองก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับ เธอยังคงทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปจนถึงช่วงเวลาสี่ทุ่มร้านปิด พนักงานทุกคนก็ช่วยกันเก็บร้านหลังจากนั้นก็พากันทยอยกลับบ้านทำให้เหลือแค่คุณฟ้าเพียงคนเดียวที่ยังอยู่ในครัวเพื่อทำงานต่อซึ่งหลังจากที่อยู่ในร้านเพียงลำพังทำให้คุณฟ้ารู้สึกได้เลยครับว่าบรรยากาศต่างๆรอบตัวในตอนนี้มันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความเงียบสงบของครัวในเวลากลางคืนทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ แต่เธอเองก็พยายามไม่คิดอะไรครับยังคงทำงานต่อไปเรื่อยๆหั่นผักและเตรียมวัตถุดิบสำหรับวันถัดไป การทำงานก็เป็นไปได้ด้วยดีครับจนกระทั่งมีเสียงบางอย่างดังขึ้นภายในห้องครัว เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงเพลงที่ดังมาจากวิทยุโบราณที่ตั้งอยู่บนชั้นวางของห่างจากจุดที่เธอยืนอยู่ไม่ไกล เสียงเพลงนั้นทำให้เธอถึงกับสะดุ้งครับ เธอไม่รู้เลยว่ามันดังขึ้นมาเองได้อย่างไรเพราะว่าเธอจำได้ว่าเธอเป็นคนปิดมันด้วยตัวเองตั้งแต่ตอนช่วงหัวค่ำแล้วเสียงเพลงเก่าที่ดังออกมาจากวิทยุเครื่องนั้นทำให้รู้สึกเศร้าและขนลุกอย่างบอกไม่ถูก จนคุณฟ้าเนี่ยทนไม่ไหวครับเธอตัดสินใจเดินไปปิดวิทยุ ซึ่งในจังหวะที่เธอกำลังเดินกลับมาเธอยังไม่ทันได้ทำอะไรต่อเลยครับเสียงเพลงจากวิทยุเครื่องนั้นก็กลับขึ้นมาดังอีกคุณฟ้าเริ่มขนลุกไปทั้งตัวและคิดอยู่ในใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่เราเรียกกันว่าผีหรือเปล่า เธอรู้สึกได้เลยครับว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นเพียงลำพัง ความกลัวเริ่มทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆแต่เธอก็ยังพยายามควบคุมสติและทำงานต่อไป จนเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนงานทุกอย่างก็เสร็จครับเธอก็เดินทางกลับบ้าน เช้าวันต่อมาคุณฟ้าก็กลับมาทำงานตามปกติ เธอได้แต่เก็บเรื่องที่เกิดขึ้นไว้ในใจไม่ได้เล่าให้ใครฟังรวมถึงคุณป้าเจ้าของร้านด้วย ซึ่งการทำงานในวันนั้นก็เป็นไปได้ด้วยดีครับเธอได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายตามที่ใจหวัง จนเมื่อถึงเวลาปิดร้านทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ เหลือเพียงแต่ตัวคุณฟ้าที่ยังคงทำงานต่อเหมือนเช่นเมื่อวานเมื่อทั้งร้านกลับเข้าสู่ความเงียบทำให้คุณฟ้าที่ยืนทำงานอยู่ภายในครัวเพียงลำพังได้แต่หันซ้ายหันขวาว่าระแวงกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วอยู่ๆสิ่งที่ไม่คาดฝันสิ่งที่ไม่อยากให้มันเกิดมันก็ได้เกิดขึ้น คุณฟ้าได้ยินเสียงร้องครวญครางของใครสักคนดังขึ้นที่ด้านหลัง เธอได้แต่ยืนนิ่งๆหยุดทุกอย่างที่ทำอยู่และรอฟังเสียงนั้นชัดๆมันทำให้เธอได้รู้ว่าเสียงที่ได้ยินดังมาจากด้านหลังทางด้านขวาซึ่งตรงจุดนั้นเป็นประตูทางเข้าห้องเก็บของครับ คุณฟ้าบอกว่าตอนนั้นเธอหัวใจเต้นรัวๆเลยครับเธอรู้สึกกลัวเป็นอย่างมากแต่อีกใจหนึ่งก็อยากรู้ว่าเสียงที่ได้ยินมันคือเสียงของอะไรกันแน่ เธอตัดสินใจหันหลังและเดินตรงไปยังประตูห้องเก็บของทันที ซึ่งตอนที่เธอเดินใกล้จะถึงนั้นทำให้เธอได้ยินเสียงนั้นชัดไปมากกว่าเดิม และรู้ว่าเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ด้วยความเสียใจ เสียงที่ได้ยินมันชัดเจนมากๆชัดเจนจนทำให้คุณฟ้ามั่นใจเลยครับว่าเป็นเสียงของใครสักคนอย่างแน่นอนเธอเลยตัดสินใจเปิดประตูห้องเก็บของและเดินเข้าไปทันที เมื่อเดินเข้าไปถึงเธอก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว เพราะที่ด้านในว่างเปล่าเสียงนั้นหายไปแล้วและไม่มีใครอยู่ด้านในเลย ในระหว่างที่คุณฟ้ากำลังยืนช็อกเพราะความตกใจ อยู่ดีๆไฟในครัวทั้งหมดก็ดับพรึบลงในทันที รอบตัวมืดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลยครับ คุณฟ้าพยายามใจเย็นไม่ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอหยิบมือถือในกระเป๋าขึ้นมาและทำการเปิดไฟ แต่เมื่อไฟฉายสว่างขึ้นคุณฟ้าก็ต้องตกใจอย่างสุดขีดเพราะที่ด้านหน้าของเธอในตอนนี้มีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงที่มุมห้องใบหน้าของเธอคนนั้นซีดเผือกและดวงตาดำมืดเหมือนไม่มีแววตา คุณฟ้าร้องตะโกนโวยวายออกมาไม่เป็นคำและรีบวิ่งออกมาจากห้องครัวทันที เธอกลับบ้านไปทั้งแบบนั้นเลยครับโดยที่ไม่ย้อนกลับไปเก็บของช่วงสายของวันถัดมาคุณฟ้ากลับมาที่ร้านอีกครั้งและได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เธอเจอให้คุณป้าฟัง ซึ่งคุณป้าก็ได้แต่พยักหน้าสีหน้าเรียบเฉยราวกับเธอรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นคุณป้าก็ได้เล่าให้ฟังว่านี่คือเหตุผลที่ไม่มีใครอยากจะอยู่ในครัวตอนกลางคืน ผู้หญิงคนที่คุณฟ้าเห็นคือหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยเป็นพนักงานของร้าน เธอเคยทำงานในตำแหน่งที่คุณฟ้าเคยทำจนเมื่อหลายปีก่อนระหว่างที่เธอทำงานอยู่ที่ร้านในตอนกลางดึก อยู่ดีๆก็มีคนร้ายบุกเข้ามาในครัวแล้วก็ทำร้ายเธอจนเสียชีวิต และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในครัวอยู่บ่อยครั้งทำให้พนักงานทุกคนไม่กล้าที่จะอยู่ดึกอีก คุณฟ้าได้ยินแบบนั้นก็ขนลุกไปทั้งตัวเลยครับเข้าใจทุกอย่างได้ในทันทีว่าทำไมที่ร้านถึงไม่มีใครอยากทำงานในช่วงกลางคืน แต่เงื่อนไขของเธอไม่เหมือนคนอื่นสิครับเธอยังมีความจำเป็นต้องใช้เงินทำให้คุณฟ้าตัดสินใจที่จะทำงานต่อไป เธอเองคิดว่าโดนผีหลอกคงดีกว่าไม่มีเงินทำให้ในคืนนั้นคุณฟ้าตัดสินใจเริ่มทำงานของตัวเองตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครับ ทำในตอนที่ยังมีพนักงานบางคนอยู่ในร้าน แต่สุดท้ายแล้วพอถึงช่วงเวลาสี่ทุ่มกว่าๆทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านกันหมดทำให้คุณฟ้าต้องทำงานอยู่เพียงลำพังในร้านเหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆครับเพราะตลอดการทำงานในคืนนั้นถึงแม้คุณฟ้าจะยืนทำงานด้วยความหวาดระแวงแต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีเหตุการณ์แปลกๆหรือว่าเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นกับเธอเลยแม้แต่อย่างเดียวการทำงานเป็นไปได้ด้วยดีและงานก็เสร็จลงอย่างรวดเร็วครับเธอปิดไฟและเดินไปที่ประตูเพื่อที่จะกลับบ้าน แต่ในจังหวะที่เธอใช้มือดันประตูออกไปเธอกลับได้พบว่าประตูห้องครัวไม่สามารถเปิดออกไปได้ครับ ไม่ว่าเธอจะใช้แรงขนาดไหนหรือพยายามสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเปิดได้อยู่ดี เธอเองรู้สึกหงุดหงิดมากๆก็เลยตัดสินใจหันหลังเพื่อตั้งใจจะหาทางออกอื่น แต่ตอนที่เธอหันกลับมาเธอก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น ในความมืดนั้นผู้หญิงคนเดิมกำลังยืนอยู่ที่มุมห้องห่างจากจุดที่คุณฟ้าอยู่ไม่ไกล เธอยืนจ้องมาทางคุณฟ้าหน้าตาโกรธดวงตาดำสนิท แต่สิ่งที่ทำให้คุณฟ้าขนลุกไปทั้งตัวคือผู้หญิงคนนั้นค่อยๆฉีกปากยิ้ม มุมปากของเธอฉีกออกเรื่อยๆจนเกือบถึงใบหูเห็นแบบนั้นคุณฟ้าก็แข้งขาอ่อนแรงทรุดตัวลงนั่งและไม่รู้สึกตัวอีกเลย เธอมารู้สึกตัวอีกครั้งในตอนเช้าพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในบ้านของคุณป้า เมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็รู้สึกงงและสับสนไปหมดครับ พยายามสอบถามกับคุณป้าว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมเธอถึงมานอนอยู่ที่นี่ได้ คุณป้าก็เลยเล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลาตอนเช้าคุณป้าก็เข้าไปเปิดร้านตามปกติครับ ซึ่งตอนที่เดินเข้าไปในครัวก็พบว่าคุณฟ้าเนี่ยนอนหมดสติอยู่ที่พื้นก็เลยตัดสินใจพามานอนที่นี่ คุณฟ้าก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทั้งหมดให้คุณป้าฟัง เธอเองรู้สึกหวาดกลัวและไม่อยากกลับไปทำงานที่ร้านอีก ซึ่งคุณป้าเองก็เข้าใจความรู้สึกของเธอนะครับและไม่บังคับให้เธอกลับไปทำงานที่ร้านอีกต่อไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาถึงแม้ว่าคุณฟ้าจะลาออกจากร้านอาหารแห่งนั้นมาแล้วแต่ภาพของผู้หญิงคนนั้นและหน้าตาของเธอยังคงติดอยู่ในความทรงจำ เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้คุณฟ้าไม่กล้าทำงานในช่วงเวลากลางคืนไปหลายเดือนเลยครับ ซึ่งประสบการณ์ครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สุดหลอนจากร้านอาหารที่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของเธอและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ Email ฉบับนี้จากคุณฟ้ามาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าผมเองเคยบอกเพื่อนๆอยู่เสมอใช่ไหมครับว่าเรื่องราวแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปหรอกครับว่าเวลาที่เราเดินทางไปที่ไหนจะได้พบเจอกับเรื่องราวหลอนๆบ้างหรือเปล่าหรือตรงนั้นมีวิญญาณอยู่หรือไม่ผมคิดว่าการที่เราจะได้พบเจอกับเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาของเราในตอนนั้นหรือแม้แต่การจูนคลื่นมันติดกันหรือเปล่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปหรอกครับบทมันจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอแหละครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเหมือนผมบ้างหรือเปล่าหรือคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมาถ้าอยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ส่งเรื่องของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกด Like ให้คลิปนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ